สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า วันนี้ก็เป็นแหมวันหนึ่งนะเจ้าที่ป้าเวียนจะพาทุกคนไปสวนลำไยนะเจ้า แต่ป้าเวียนจะไปสวนลำไยแหมแปลงหนึ่งนะเจ้าทุกคน เพราะว่าป้าเวียนมีฮอร์โมนเหลืออยู่นะเจ้า ป้าเวียนจะเอาไปพ่นลำไยที่แหมสวนหนึ่งนะเจ้า หลังจากพ่นสวนสวนแปลงแรก ผ่านไปสามวันแล้วเจ้า วันนี้ป้าเวียนก็จะพาทุกคนไปแอวสวนหนึ่งนะเจ้า เพื่อที่เขาจะไปพ่นลำไยนะเจ้า ไป อู้หลายละไปด้วยกันนะเจ้า ไปเป็นกำลังใจให้ป้าเวียนตัวนะเจ้า ป้าเวียนทำเองทุกอย่างเลยนะเจ้า จ้างทุกบาทก็บ่ไหวนะเจ้า เพราะว่าต้นทุนมันสูงนะเจ้า เพราะฉะนั้นเราก็จะ อันใดที่เราทำเองได้เราก็จะทำเองนะเจ้า ไปไปด้วยกันนะเจ้า ป๊าดเถอะทุกคน เดี๋ยวป้าเวียนจะปรับหน้ากล้องไปให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศ ยามเช้าบ้านป้าเวียนนะเจ้า นี่คือระหว่างทางที่ป้าเวียนจะไปสวนนะเจ้า บนดอย มีหมอกปกคลุมหมดนะเจ้า ก็ทุกคนบรรยากาศ งามขนาดนั้นเลยครับ นี่ภูเขาที่หันอยู่ตั้งหน้านี่ภูเขาสูงอยู่นะเจ้า เมื่อวานนี้ฝนตกนะเจ้าทุกคน วันนี้ความชื้นก็เลย มีแล้วก็ หมอกลอยเต็มภูเขาเลยนะเจ้า ว้าวบรรยากาศเหมาะขนาดเลยเจ้าทุกคน ใกล้ภูเขามาติ๊กๆเลยเนี่ยเด็ๆๆ พอเบื้องหน้ามันหมอกเต็มไปหมดเลย ถึงแล้วจ้า สวนป้าเวียนถึงแล้วถึงแล้ว ว้าถ้าบ่ได้มา เกือบเดือนแล้วนะเจ้าป้าเวียนบ่ได้มาสวนนี้นะเจ้า น้ำก็จะเต็มสระแล้วนะเจ้า อุ้ย กบ กบกระโดดลงไปพุ่นเหยง ทุกคน มีกบด้วยนะเจ้า กบกบกบ หญ้าก็ขึ้นเต็มไปหมด ถ้าอากาศอบอ้าวลำไยป้าเวียนจะเน่าหมดนะนี่นะ โอ้ป้าเวียนบ่ได้มาค้ำเลยว้ายหล่น บ่ได้มาค้ำเลยนะเจ้า หวังว่าคงจะบ่หักลงมานะเจ้า แต่ส่วนนี้ลูกยังบ่ใหญ่แต่เตินนะเจ้า เพราะว่าป้าเวียนมาพ่นสารทีหลังนะเจ้า ลำไยสวนนี้ติดบ่เยอะนะเจ้าทุกคน ติดเป็นบางต้นเจ้า ป๊าดโธ่ ทุกคน กิ่งลำไยต้นนี้ กิ่งนี้ป้าเวียนหักนะเจ้า โอ้โห เดี๋ยวป้าเวียนจะต้องได้หาไม้มาก้ำมันแล้วนะเจ้า เสียดายแต่ มันรับน้ำหนักบ่ไหวนะเจ้า หักเลย แต่สวนป้าเวียนสวนนี่ ติด น้อยนะเจ้า บ่ได้ติดทุกต้น ติดเป็นบางต้นนะเจ้า แว่นตาไปหายที่แน่ กิ่งนี่จะหักเด็ดขาดอะ เดี๋ยวป้าเวียนต้องหาไม้มาก้ำมันแล้วนะเจ้าเนี่ย แว่นตาหล่นหาย เอาละเจ้า ตอนนี้ป้าเวียนก็ได้พ่นฮอร์โมนลำไยเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ส่วนนี้ติดบ่เยอะนะเจ้าทุกคน ก็เลยเซตไว้น้อยนะเจ้า เพราะว่าป้าเวียนจะพ่นเฉพาะตี้มีลำไยนะเจ้า บางต้นมันก็บ่ติดนะเจ้า ป้าเวียนก็พ่นเฉพาะตี้มี ตี้มันติดลำไยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงเท่าอี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องวิเวียนคนเหนือ แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าเวียนได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไป ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า